สิบบาท
พูดพูดไทย
คนไทยมาเยอะ แล้วมีคนไทยซื้อไหมเธอว่า
มี
มีต้องมี
ตะเวนหัวการบีบแต่รถ
เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยจะรักเมืองไทยเสียงมันไม่มี
ชวน ชวนพ่อแม่มา มาอีกไหม? เออ แม่ไม่ตอบ พ่อ ตอบทันที พ่อไหว
สายมูสายมูต้องมา
มา
อา โอเค
เย็นเงินเนี่ย
สวัสดีครับ
อยากถามว่า คือ
ขนาดเรายัง
พรุ่งนี้ต้องใส่
ขนาดเรา ขนาดเรายังไปแบบไป
มันไม่มีแล้วใช่ไหม
ไปตามวัดต่างๆที่เขาบอกเป็นพระอรหันต์ในเมืองไทยเนาะอันนี้ศาสดาเลยเนาะ วิถีชีวิตเรานะ
อืม
ดูสิรองเท้า
อืม
วัดไทย
ไทย
ใช่
ไหนอะ
อ๋อที่ตรงข้ามกับวัดไทย
นี่ไงนี่ไงนี่
โอ้ ๆ ๆ ๆ อ๋อ
อ๋อนี่รักเพื่อนเหรอ
น่าเดินเหมือนกันนะ ดูมันคึกคัก
แต่เดินก็อันตรายนะเธอดูดิรถจะเสียวตูดเราอะ
อืม
เสยตูดเราอะ แต่ต้องมาซื้อของขายนกไว้หน่อย
เหมือนเราไปหลวงพระบางแล้วก็เปิดตลาดนัด
เออบางร้านก็ดูดีนะอันนี้โฮเทล
อืม
เนี่ยร้านสายมูซื้อของได้วันนี้
เขาบอกซื้อของที่นี่ต้องใจแข็ง อย่า
มีแบบ มีของสายมูเต็มเลย เอาไปแจกเพื่อน
ใช่ไหม
เราเข้ามาซื้อของสายมู
สอนมา เออ เสียวไว้ มันอีกนิดเดียวอ่ะ นึกมีน้ำมาตูมเขียนภาษาไทยเลยน้ำมาตูม โคตรมันเลย
โคตรมันเลยค่ะ
โคตรมัน
เออของสายมู แต่ต้องมากลางวันนะ แต่ต้องมากลางวันนะ
แต่กลางคืนมันได้บรรยากาศแสงสีนะ
คืนสวย
แต่มันดีอย่างไม่โกรธกัน ถ้าของมันขับเร็วๆ
ไหวไหมแม่
อันนี้ผ้าไว้สำหรับไว้ องค์พระพุทธเมตตานี่นะ เนี่ยเขาซื้อไว้
ไปแล้วเสร็จแล้วไปต้นโพอ่าโอเคโอเค
อ่ะลงทางนี้ดีกว่า
อ่าโอเค
มันมันอันตราย
แล้วก็ไม่บอกว่าถึง
ดูที่นี่
เออลงหน่อย
ได้
ตรงนี้ก็จะคึกคักแบบนี้นะครับ ปีนี้นะครับกัมพูชาเป็นเจ้าภาพนะครับ